บ้านไม้สองชั้นกลางหมู่บ้าน ตั้งอยู่ท่ามกลางรั้วไม้ไผ่ และต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้าน บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่ของแม่ผ่อง หญิงวัย 60 ปี ที่ขึ้นชื่อทั้งหมู่บ้านว่า ขี้งก และเก็บเงินเก่ง ใครๆ ก็รู้ว่าแม่ผ่อง ซื้อของต้องต่อราคา และมักจะใช้ทุกอย่างให้คุ้มที่สุด ไม่เคยทิ้งอะไรถ้ายังไม่ใช้ วันนั้นเสียงมอเตอร์ไซค์ดังแว่วเข้ามาใกล้ ประตูรั้วไม้ถูกเปิดออก หนุ่ม ลูกชายเพียงคนเดียวของแม่ผ่อง ขับมาพร้อมหญิงสาว หน้าตาดีในเสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน กบ เมียสาวที่เพิ่งแต่งงานกันไปหมาดๆ แม่ ผมพากบมาบ้านนะครับ ต่อไปนี้เราจะอยู่ด้วยกันที่นี่ แม่ผ่องหรี่ตามอง อืม อยู่ก็อยู่ แต่ของใช้ในบ้านอย่าใช้เปลือง ข้าวสารน้ำตาล แม่ซื้อไว้พอดีใช้ อย่าทำหกนะ กบยิ้มฝืน จ้ะแม่ หนูจะระวังจ้ะ กบมองไปรอบบ้าน เห็นห้องโถงที่ปูด้วยเสื่อเก่าๆ โต๊ะกินข้าวไม้สักที่มุมหนึ่ง และชั้นเก็บถ้วยชามที่เรียงอย่างเป็นระเบียบ เธอรู้สึกได้ทันทีว่า บ้านนี้ถูกจัดทุกอย่างไว้ให้ประหยัดและเรียบง่าย หลังวางกระเป๋าเสร็จ แม่ผ่องก็เดินมาดูของที่กบนำติดตัวมา นี่มันของเยอะไปไหม บ้านเราก็ไม่ได้กว้างนัก หนูเอาเสื้อผ้ากับของใช้จำเป็นมานิดหน่อยจ้ะแม่ ของใช้ก็ใช้ร่วมกันได้ ไม่ต้องซื้อใหม่ให้เปลือง กบยิ้มบางๆ แต่ในใจเริ่มรู้สึกเกร็ง เธอเพิ่งมาอยู่วันแรก ก็ถูกจับตาเรื่องของใช้แล้ว ตอนเย็น กบช่วยแม่ผ่องหุงข้าว หุงแค่พอกินนะ อย่าหุงเหลือ เสียดายข้าว ได้จ้ะแม่ หนูจะกะให้พอดีจ้า ขณะตักน้ำใส่หม้อหุงข้าว แม่ผ่องก็ยืนดูอยู่ข้างๆ น้ำเยอะไป เดี๋ยวข้าวมันจะเละเอา หนูชอบกินข้าวนิ่มๆ จ้ะแม่ แต่ข้าวนิ่มมันก็กินเปลือง เข้าใจไหม หนุ่มที่นั่งอยู่มุมบ้านได้ยินเสียงแม่กับเมียคุยกันก็ตะโกนมา แม่ ปล่อยให้เขาทำบ้างเถอะ เขาก็อยากจะช่วย แม่ก็แค่บอก เดี๋ยวมันจะเปลือง หลังจากข้าวสุก กบตักกับข้าวขึ้นโต๊ะ เป็นผัดผักบุ้งที่เธอทำเอง และน้ำพริกที่แม่ผ่องตำไว้ตั้งแต่เช้า ผักบุ้งนี่ซื้อจากตลาดเหรอ จ้ะแม่ วันนี้ตลาดมีผักสวยๆ หนูก็เลยซื้อมา ซื้อทำไม ในเมื่อหลังบ้านก็ปลูกไว้อยู่ เออ หนูไม่รู้นี่คะ มื้อแรกในบ้านแม่ผัว จบลงด้วยบรรยากาศเงียบๆ เสียงจิบน้ำและเสียงช้อนกระทบจานดังชัดเจน ก่อนนอน กบเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ไม้เก่าๆ ที่อยู่ในห้องของหนุ่ม พี่หนุ่มจ๊ะ แม่ดูจะเข้มงวดเรื่องของใช้มากเลยนะจ๊ะ ก็แม่พี่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ก่อนที่พี่เกิดแล้ว แม่ประหยัดทุกอย่างเลย หนูกลัวจะทำอะไรผิด แล้วโดนท่านว่าจัง อย่าคิดมากเลยนะ อยู่ไปเดี๋ยวก็คุ้นเอง กบพยักหน้า แต่ในใจลึกๆ รู้ว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ในบ้านนี้ คงไม่ง่ายอย่างที่คิด คืนนั้น เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้ไผ่ดังแผ่วๆ กบหลับตา แต่ความคิดวนเวียนอยู่กับคำพูดของแม่ผ่องตั้งแต่เช้า คำพูดที่ว่า อย่าใช้เปลือง มันเหมือนเงื่อนไขที่ต้องทำตามทุกวัน นี่คือวันแรกของกบในบ้านเก่า วันที่เธอเริ่มเรียนรู้ว่า ชีวิตในบ้านแม่ผัวขี้งก ไม่ใช่เรื่องที่จะผ่านไปได้ง่ายๆ เช้าวันใหม่ อากาศเย็นสบาย แม่ผ่องตื่นตั้งแต่ตี 5 เหมือนทุกวัน เสียงกวาดพื้นดังปลุกกบที่เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่กี่วันให้ลืมตาขึ้น เธอลุกมาช่วยแม่ผัวทำงานบ้าน แต่ก็ต้องถูกกำชับตั้งแต่เริ่ม กบลูก วันนี้แม่จะให้ไปหยิบข้าวสารมาหุง แม่ตวงไว้ให้แล้ว ตรงมุมครัวนะ หยิบแค่ถ้วยตวงเดียวก็พอ จ้ะแม่ หนูจะตวงให้พอดีจ้า กบเดินเข้าไปในครัว เปิดฝากระปุกข้าวสาร เห็นข้าวสารเรียงเม็ดเต็ม แต่ก็แอบคิดว่า ตวงถ้วยเดียวจะพอกินสามคนหรือไม่ เธอเลยตักเพิ่มอีกนิดหน่อยโดยไม่ได้บอก ระหว่างที่กบหุงข้าว แม่ผ่องก็เดินเข้ามาดู เอ๊ะ ทำไมหม้อข้าวมันดูเยอะกว่าปกติ หนูเผื่อไว้ให้พี่หนุ่มจ้ะแม่ เผื่อพี่หนุ่มกลับมาแล้วจะหิวจ้า ไม่ต้องเผื่อ เหลือก็ต้องอุ่น เสียดายรถ แถมเปลืองไฟด้วย กบเม้มปากเงียบ ไม่อยากจะเถียง แต่ก็เริ่มรู้สึกกดดัน มื้อเช้าเป็นโจ๊กหมู กบตั้งใจต้มให้ร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟ แม่ผ่องนั่งกินไปก็จับตาดู หมูในชามนี้เยอะไปไหม วันหลังใส่แค่นิดเดียวก็พอนะ หนูอยากให้แม่กับพี่หนุ่มกินให้อิ่มจ้ะแม่ กินอิ่มไม่ใช่ต้องใส่เยอะ ของแพงนะหมูสับน่ะ หนุ่มนั่งอยู่เงียบๆ แต่พอเห็นเมียทำหน้าไม่สบายใจก็เอ่ยขึ้น แม่ ปล่อยให้กบเขาทำตามใจตัวเองบ้างเถอะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ใหญ่สิลูก ทุกอย่างมันเป็นเงินทั้งนั้น หลังมื้อเช้า แม่ผ่องนั่งคำนวณของใช้ในสมุดบัญชีเล่มเล็ก กบ น้ำตาลเราหายไปครึ่งถุง ทำอะไรไปบ้าง หนูชงกาแฟให้พี่หนุ่มจ้ะแม่ ครึ่งถุงในไม่กี่วัน ต้องประหยัดสิลูก ช้อนหนึ่งก็พอให้มันหวานแล้ว กบถอนหายใจ เดินออกไปซักผ้าที่หลังบ้าน ขณะตากผ้า หนุ่มก็เดินตามมาคุยด้วย อย่าคิดมากเลยนะกบ แม่เขาเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายน่ะ หนูพยายามทำตามแล้วนะจ๊ะพี่ แต่หนูรู้สึกเหมือนถูกนับทุกเม็ด ทุกช้อนน้ำตาล อดทนหน่อยนะ ช่วงบ่าย แม่ผ่องเอาข้าวสารออกมาตวงใส่โหล นี่แหละ ข้าวสารถ้าหุงพอดี จะอยู่ได้ทั้งเดือน ถ้าหุงน้อยเกินไปแล้วไม่อิ่มล่ะจ๊ะ เราจะทำยังไงคะแม่ ก็แบ่งกันกินสิ เราไม่ได้อยู่ในเมืองกรุง จะต้องกินเหลือทิ้ง คืนนั้นหลังปิดไฟนอน กบนอนมองเพดานไม้ สายลมพัดผ่านช่องหน้าต่าง กลิ่นข้าวสารในครัวลอยมากับลม เธอรู้สึกเหมือนเสียงเมล็ดข้าวที่กระทบกันดังในหัว เป็นเสียงเตือนว่าที่นี่ข้าวสารทุกเม็ดมีค่า และต้องอยู่ภายใต้สายตาของแม่ผัวอยู่เสมอ นี่เป็นเพียงไม่กี่วันในบ้าน แต่กบรู้สึกแล้วว่าความประหยัดของแม่ผ่องไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และอาจจะเป็นบททดสอบใหญ่ของชีวิตคู่ที่เธอต้องเจอ กบกำลังซักผ้าและตากไว้บนราวหลังบ้าน ขณะอากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลท่วมหน้า เธอจึงเดินเข้ามาในครัว เปิดพัดลมตัวเล็กที่ตั้งอยู่มุมห้อง ไม่ถึงนาที เสียงฝีเท้าหนักๆ ของแม่ผ่องก็ดังมาจากห้องโถง กบ กลางวันแสกๆ เปิดพัดลมทำไม เดี๋ยวมันเปลืองค่าไฟ กบหันไปยิ้มบางๆ หนูร้อนจ้ะแม่ หนูเพิ่งซักผ้าเหนื่อยๆ ก็เลยเปิดจ้า ร้อนก็ทนหน่อย บ้านนี้ใช้ไฟเท่าที่จำเป็นนะ กบปิดพัดลมเงียบๆ แล้วกลับไปพับผ้า แต่ความอึดอัดค่อยๆ ก่อตัวในใจ เย็นวันนั้น หนุ่มกลับมาจากทำงาน กบเล่าให้ฟัง พี่ แม่ว่าหนูเปิดพัดลมตอนกลางวันอีกแล้ว แม่เป็นคนประหยัดน่ะ แกคิดว่ากลางวันใช้ลมธรรมชาติพอ แต่ลมธรรมชาติที่พัดเข้ามา มันเหมือนลมเตาอบนะจ๊ะพี่ เอาเถอะน่ากบ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะช่วยคุยให้ คืนนั้น หนุ่มลองเอ่ยกับแม่ผ่อง แม่ครับ กบบ่นว่าร้อนตอนกลางวัน ขอเปิดพัดลมสักครู่ได้ไหม แค่ครู่ก็เปลือง ถ้าร้อนก็ออกไปนั่งใต้ต้นมะม่วงสิ ร่มเย็นกว่า แต่เขาซักผ้าอยู่ในครัวนะคะแม่ ก็ซักตอนเช้าสิ แดดยังไม่แรง เช้าวันต่อมา กบตั้งใจต้มแกงในครัว อากาศร้อนจนเหงื่อหยดลงหม้อ เธอเผลอเอื้อมมือไปเปิดพัดลมอีกครั้ง คราวนี้แม่ผ่องเดินเข้ามาเจอพอดี นี่กบ เอาอีกแล้วนะ แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเปิดไฟตอนกลางวัน หนูเพิ่งเปิด เพราะอากาศมันร้อนจริงๆ จ้ะแม่ แม่ลองเข้ามายืนตรงนี้ดูสิ ร้อนก็ต้องทน บ้านนอกเขาอยู่กันได้โดยไม่ต้องเปิดไฟเปิดพัดลมหรอกนะ กบเสียงสั่น หนูก็พยายามทนแล้วนะจ๊ะแม่ แต่บางทีมันก็ลำบากเกินไป หนุ่มที่เพิ่งกลับมาระหว่างวัน เห็นเมียยืนหน้าแดง เหงื่อท่วมก็รีบพูด แม่ ให้กบเปิดสักครึ่งชั่วโมงก็ได้มั้ง แดดมันแรง ครึ่งชั่วโมง ค่าไฟเท่าไหร่รู้ไหม ทุกบาทมันรวมกันจนเป็นร้อย หลังจากวันนั้น กบพยายามเลี่ยงทำงานบ้านตอนกลางวัน แต่บางครั้งก็เลี่ยงไม่ได้ และทุกครั้งที่เธอเอื้อมไปเปิดพัดลม ก็ต้องฟังเสียงตำหนิจากแม่ผ่อง ค่ำวันหนึ่ง ขณะเก็บผ้าในครัว กบเผลอเปิดไฟก่อนพระอาทิตย์ตก แม่ผ่องเดินเข้ามา ฟ้ายังสว่างอยู่ เปิดไฟทำไม หนูมองไม่ค่อยชัดจ้ะแม่ ใช้แสงธรรมชาติก็พอแล้ว อย่าใช้ไฟฟ้าจนเกินความจำเป็น กบหัวเราะในใจอย่างขมขื่น คำว่า ใช้ไฟเกินจำเป็น กลายเป็นประโยคที่เธอได้ยินบ่อยๆ พอๆ กับอย่าใช้เปลือง ก่อนนอน กบนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นบ้านเพื่อนบ้านเปิดไฟครัวสว่างไสว ได้ยินเสียงหัวเราะดังลอดออกมา เธอรู้สึกว่า ความมืดในบ้านของตัวเองไม่ใช่เพราะปิดไฟ แต่มันคือความอึดอัดที่ค่อยๆ คุมบ้านหลังนี้ โดยไม่มีลมเย็นใดๆ พัดผ่านมา เช้าวันอาทิตย์ หนุ่มตื่นแต่เช้าออกไปตลาดสด เขากลับมาพร้อมถุงไก่ย่าง หอมฉุน และขนมหวานสองสามห่อ กบเห็นแล้วก็ยิ้มอย่างดีใจ เพราะนานๆ ทีบ้านนี้จะมีของพิเศษกิน แม่ครับ ผมซื้อไก่ย่างมาฝาก แม่ผ่องชะโงกหน้ามาดู วางไว้ก่อน อย่าเพิ่งกิน เก็บเข้าตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้อุ่นจะได้ไม่ต้องซื้อกับข้าว แต่ไก่ย่างต้องกินกันร้อนๆ นะจ๊ะแม่ มันถึงจะอร่อย กินพรุ่งนี้ก็ยังได้ จะได้ไม่เปลืองกับข้าวมื้อถัดไป กบหันมามองหนุ่ม สีหน้าไม่พอใจ พี่ หนูอยากจะกินตอนนี้ นี่กบ ถ้าพูดมากนัก ก็ไม่ต้องกิน บรรยากาศในครัวเงียบกริบ หนุ่มได้แต่มองสลับไปมา ระหว่างแม่กับเมีย ก่อนจะเก็บถุงไก่เข้าตู้เย็นตามคำแม่ บ่ายวันนั้น กบเปิดตู้เย็น หยิบขนมหวานออกมา นั่น จะกินอะไรหรอ คะ ค่ะแม่ ของมันละลายแล้ว เก็บไว้นานมันก็เสียรส ของหวานให้กินหลังอาหารเย็นสิ จะได้ไม่ต้องหาของหวานเพิ่ม กบเก็บขนมกลับไปวาง ทั้งที่ใจอยากจะกินเต็มที่ ความรู้สึกเหมือนเด็กถูกห้ามแตะขนมในโถแก้ว ค่อยๆ กัดกินความอดทนของเธอ ตอนเย็น หนุ่มแอบเอาขนมออกมาให้กบกินหลังบ้าน กินเถอะ เดี๋ยวมันจะเสีย ทำไมเราต้องแอบกิน เหมือนเราทำผิด แม่เขาประหยัด พี่ก็ไม่อยากขัดใจเขา คืนต่อมาฝนตกหนัก อากาศเย็น แม่ผ่องต้มแกงจืดหม้อใหญ่ วางไว้บนเตา หม้อใหญ่แบบนี้จะกินทันเหรอคะแม่ ก็กินไปเรื่อยๆ อุ่นทุกมื้อจนกว่าจะหมดนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวใหม่ แต่ของค้างนานๆ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะแม่ แม่กินมาเป็นสิบๆ ปีแล้ว ก็ยังอยู่ได้นะ กบเงียบ ไม่อยากจะเถียงให้บรรยากาศแย่ลงไปอีก 2-3 วันต่อมา หม้อแกงจืดที่ตั้งอยู่บนเตาเหมือนเดิม กลิ่นเริ่มเปลี่ยน กบเลยเททิ้งอย่างเงียบๆ แต่แม่ผ่องกลับมาเห็นร่องรอยในอ่างล้างจาน กบ แกงจืดแม่หายไปไหน หนูเททิ้งจ้ะแม่ กลิ่นมันเปรี้ยวแล้ว กินไม่ได้แล้วจ้ะแม่ แม่ผ่องเสียงดัง ของกินเทแบบนี้มันจะบาปรู้ไหม ข้าวของมันไม่ได้หามาง่ายๆนะกบ หนุ่มรีบเข้าไปห้าม แม่ ใจเย็นๆเถอะ ของมันเสียแล้ว กินไม่ได้จริงๆ ฮึ ที่มันเสีย พ่อไม่รู้จักเก็บให้ดี คืนนั้น กบนอนหันหลังให้หนุ่ม น้ำตาไหลเงียบๆ ความรู้สึก เหมือนตัวเองไม่ใช่คนในบ้าน แต่เป็นคนนอก ที่ต้องขออนุญาต แม้แต่จะกินไก่ย่าง หรือขนมชิ้นเล็กๆ ในบ้านแม่ผัวที่ขี้งก ของกินไม่ใช่สิ่งที่ซื้อมาเพื่อกินเสมอไป แต่มันคือสิ่งที่ต้องเก็บไว้ให้คุ้มที่สุด แม้รสชาติและความสุขจะหายไปก็ตาม เช้าวันต่อมา อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน กบตื่นแต่เช้าเพราะตั้งใจจะทำอาหารที่พิเศษกว่าทุกวัน เธอหยิบหมูสับออกมาจากตู้เย็น แล้วหั่นเพื่อทำไข่เจียวหมูสับฟูๆ ให้หนุ่มกับแม่ผ่องทาน กลิ่นหมูสับกับไข่ฟุ้งไปทั่วครัว ทั้งที่ยังไม่ได้ตักขึ้นจาน เสียงฝีเท้าของแม่ผ่องก็ดังขึ้น กบ จะใส่หมูไปทำไม แค่ใส่ไข่ก็พอแล้ว หนูอยากให้แม่กับพี่หนุ่มได้กินของดีๆนะจ้า ของดีไม่จำเป็นต้องแพง ของแพงต้องรู้จักประหยัดเข้าใจไหม กบหยุดมือแล้วหันไปมองแม่ผ่อง ด้วยสายตาที่เริ่มมีแววไม่พอใจ แค่หมูไม่กี่ช้อน มันจะไปกระทบอะไรกันนักกันหนาคะแม่ กระทบสิ เงินมันไม่ใช่ร่วงมาจากฟ้านะกบ เสียงในครัวดังขึ้นเรื่อยๆ หนุ่มเดินเข้ามาทันที แม่ครับ กบตั้งใจทำให้กิน อย่าไปตำหนิเขาทุกครั้งได้ไหม แล้วลูกไม่เห็นหรือว่าเขาใช้ของเปลืองแค่ไหน เปลืองตรงไหนคะ หนูทำอาหารให้อิ่มและอร่อย มันผิดตรงไหน คำพูดของกบเหมือนจุดชนวนให้แม่ผ่องโกรธขึ้นอีก ถ้าคิดว่าอยู่บ้านนี้แล้วมันลำบากนัก ก็ไปอยู่ที่อื่นเถอะ จะได้ไม่ต้องใช้ของตามใจ คราวนี้กบวางตะหลิวลงดัง น้ำเสียงสั่นแต่ชัดเจน ค่ะ งั้นหนูกับพี่หนุ่มจะไปอยู่ข้างนอกเอง จะได้ไม่ต้องให้แม่คอยนับข้าวทุกเม็ด ทุกหยดน้ำปลา หนุ่มเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพยักหน้าเหมือนตัดสินใจได้ ถ้ามันทำให้ทุกคนสบายใจ ผมก็เห็นด้วย เราจะไปหาบ้านเช่าอยู่กัน แม่ผ่องตาโต เหมือนถูกตบหน้า หนุ่ม ลูกจะทิ้งแม่ไปหรอ ผมไม่ได้ทิ้งแม่ครับ แต่ผมอยากให้เมียอยู่แบบไม่ต้องรู้สึกเหมือนนักโทษที่อยู่ในบ้านตัวเอง บรรยากาศในบ้านตึงเครียดจนเงียบสนิท เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคาสังกะสี ราวกับช่วยตอกย้ำความหนักอึ้งในใจของทุกคน วันถัดมา หนุ่มกับกบเริ่มเก็บข้าวของใส่กระเป๋า กบเก็บเสื้อผ้าอย่างเงียบๆ หนุ่มช่วยขนของออกมาวางหน้าบ้าน แม่ผ่องยืนมอง โดยไม่พูดอะไร แต่สีหน้าดูแข็งกระด้าง เพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปก็แอบมองด้วยความสงสัย อ้าว จะย้ายไปกันแล้วเหรอหนุ่ม ครับ แค่ไปอยู่ใกล้ตลาด จะได้สะดวกทำงาน แม่ผ่องได้ยินก็ทำเป็นเมิน แต่ในใจกลับรู้ว่าที่ลูกพูดไม่ใช่เหตุผลจริง ก่อนออกจากบ้าน กบหันไปมองแม่ผ่อง แม่จ๋า หนูขอโทษนะจ๊ะ ถ้าทำให้แม่ไม่สบายใจ แต่หนูอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ แม่ผ่องไม่ตอบ เพียงเดินเข้าบ้านไป แล้วปิดประตูเสียงดัง หนุ่มกับกบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปท่ามกลางสายฝน ทิ้งบ้านไม้ให้เงียบงันไว้อยู่เบื้องหลัง พร้อมความสัมพันธ์ที่แตกร้าวจนยากที่จะก่อให้เหมือนเดิม หลังจากวันที่หนุ่มกับกบย้ายออกไป บ้านไม้สองชั้นของแม่ผ่องก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ความเงียบเข้ามาแทนเสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ และแม้แต่เสียงทะเลาะที่เคยทำให้บ้านไม่เคยเงียบจนเกินไป เช้าวันแรกที่ไม่มีลูกและสะใภ้อยู่ แม่ผ่องตื่นขึ้นมานั่งมองโต๊ะกินข้าวที่ว่างเปล่า ไม่มีชามข้าวที่กบเคยวางไว้ ไม่มีแก้วน้ำชาที่หนุ่มชงให้เธอ เธอต้มข้าวต้มหม้อเล็กๆ พอกินคนเดียว แต่พอตักใส่ถ้วยกลับรู้สึกว่ารสชาติจืดผิดปกติ แม่ผ่องพึมพำเบาๆ อยู่ก็เงียบ ไม่มีใครถาม ไม่มีคนคุยด้วย ตอนสายเธอออกไปตลาดคนเดียว เดินผ่านร้านขายกับข้าว แล้วเจอเพื่อนบ้าน เอ๊ะ หนุ่มกับกบไม่อยู่เหรอแม่ผ่อง ทำไมไม่เห็น แม่ผ่องฝืนยิ้ม เขาไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ตลาดนะจ้า จะได้สะดวก เพื่อนบ้านพยักหน้า แต่แววตาดูเหมือนรู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องจริงไม่ใช่อย่างที่พูด กลับมาถึงบ้าน แม่ผ่องจัดของเข้าตู้คนเดียว เธอหยิบข้าวสารขึ้นมาดู ก็พบว่ามันยังเหลือเต็มเหมือนเดิม ไม่ได้พองเหมือนตอนที่มีอยู่สามคน เธอวางถุงข้าวลง แล้วถอนหายใจยาว ความสุขจากการเก็บของและคำนวณให้พอดีใช้กลับไม่เหมือนเดิมอีก ไม่มีคนร่วมใช้ บ่ายวันนั้น ฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังทั่วบ้าน แม่ผ่องนั่งมองสายฝนจากระเบียง รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่คืบคลานเข้ามาในใจ กลิ่นไก่ย่างจากบ้านข้างๆ ลอยมาตามลม ทำให้เธอหวนคิดถึงวันที่หนุ่มเคยซื้อไก่มาฝาก แม้จะเถียงกัน แต่ก็ยังมีคนเอาของดีๆ มาให้ หนุ่มนั่งกินข้าวอยู่ และอีกฝั่งที่กบเคยนั่งคุยพลางตักข้าวให้เธอ เธอเผลอถอนหายใจอีกครั้ง หลายวันผ่านไป ความเงียบก็ยังไม่หาย เพื่อนบ้านที่เคยแวะมาพูดคุยก็เริ่มห่างหาย เพราะรู้ข่าวว่าหนุ่มย้ายออกแล้ว ตอนกลางคืน แม่ผ่องต้องปิดบ้านแล้วฟังเสียงวิทยุเครื่องเล็กๆ เพื่อให้บ้านไม่เงียบจนเกินไป แต่บางครั้งเสียงเพลงก็ยิ่งทำให้คิดถึงวันที่เคยมีคนอยู่ด้วย วันหนึ่ง แม่ผ่องเดินผ่านบ้านเช่าที่หนุ่มกับกบอยู่ เธอเห็นเขาสองคนกำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนฝูงอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะดังลอดออกมาถึงถนน เธอยืนนิ่งอยู่ห่างๆ ไม่กล้าเดินเข้าไปทัก เพราะไม่รู้ว่าลูกจะต้อนรับเธออย่างไร คืนนั้นกลับมาถึงบ้าน แม่ผ่องนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ในครัว มองรอบๆ บ้านที่มืดสลัว มีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องไม้กระดาน เธอวางมือลงบนโต๊ะ แล้วคิดในใจว่า หรือว่าข้าจะงกเกินไปจริงๆ จนเขาอยู่ด้วยไม่ได้ แต่ความคิดนั้นก็จางไป เมื่อเธอลุกไปปิดไฟห้องครัวตามนิสัยเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยน บ้านไม้สองชั้นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงคน ตอนนี้เหลือเพียงแม่ผัวขี้งก นั่งอยู่ลำพังในความเงียบงัน ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันหนักหนาแค่ไหน ข้อคิดจากนิทาน แม่ผัวขี้งก ความประหยัดเป็นคุณสมบัติที่ดี แต่ถ้าเกินพอดีจนกลายเป็นความตระหนี่ และใช้มันเป็นข้อบังคับ ควบคุมคนรอบข้าง ก็อาจทำให้ความสัมพันธ์ทลายลง เงินทองเก็บไว้ได้ แต่หัวใจคนถ้าเสียไปแล้ว อาจไม่มีวันได้กลับคืน การอยู่ร่วมกันต้องมีทั้งการประหยัดและการแบ่งปัน เพราะความสุขในบ้านไม่ได้เกิดจากการเก็บของไว้ให้มากที่สุด แต่เกิดจากการแบ่งความสุขให้กันมากที่สุดต่างหาก